แล้วก็ทำงาน auto นะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ขึ้นเลยนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าเกียร์ D นะครับ หรือเกียร์ P นะครับ ไปกล้องหน้านะครับ คืนเกียร์นะครับ 15 วินะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับทำงานบน CRV 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี HDMI นะครับ CRV 2020 นะครับ เรากดเข้าไปใน Apple CarPlay นะครับ เราจะได้ระบบแบบนี้มาเลยนะครับ เหมือนเสมือนเรามี Android อยู่ในนี้เลยนะครับ เหมือนเราเปลี่ยนจอแต่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้นะครับเราเข้ามาสู่ในระบบของตัว Ares นะครับ CarPlay นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับทำงานบน CRV 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี HDMI นะครับ แล้วก็เราทำได้แล้วนะครับ ของตัวของ Ares นะครับ ตัวนี้ครับ CarPlay นะครับ แค่เสียบ USB นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ทำงานได้ทันทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของระบบหลักนะครับ ลองเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราออกจากระบบนี้ไปนะครับ นี่คือระบบปกตินะครับของ ตัวจอของ CRV 2020 นะครับ เรากดเข้าไปใน Apple CarPlay นะครับ เราจะได้ระบบแบบนี้มาเลยนะครับ เหมือนเสมือนเรามี Android อยู่ในนี้เลยนะครับ เหมือนเราเปลี่ยนจอแต่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม ตัวนี้มี Google Map YouTube นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะครับ Google Map พร้อมทำงานได้เลยนะครับ มี YouTube นะครับ แตะบนจอเดิมแล้วครับ นี่ไม่ใช่การรูทเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากมารูทเครื่องไม่ต้องถามนะครับ เราไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับทำงานง่ายมากนะครับ เปิด ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ เสียงออกเลยนะครับ ใช้คอนโทรลอะไรได้ปกตินะครับ ที่รถยนต์ เสียงมาดีด้วยนะครับ และไม่ต้องปลดล็อกด้วยนะครับ การทำแบบนี้นะครับ เสียบ USB เส้นเดียวจบเลย มี Netflix นะครับ มี แชร์หน้าจอได้นะครับก็คือการ Copy หน้าจอขึ้นไปนะครับสำหรับตัวมือถือ iPhone นะครับ สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มีนะครับ มี Play Store นะครับในการอัปเดตแอปนะครับ หรือว่าโหลดแอปต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เป็นสำหรับลูกค้านะครับที่มีมือถือ iPhone นะครับ สามารถที่จะ cast screen ขึ้นไปได้นะครับ ผ่านอุปกรณ์ของ Ares CarPlay นะครับ เราเปิด YouTube นะครับ เราสามารถ stream YouTube ขึ้นไปได้คำว่า stream ก็คือเป็นการ cast เฉพาะตัวของ media นะครับ ที่เป็นวิดีโอของ YouTube นะครับ ขึ้นไปเล่นบนตัวจอนะครับ เห็นไหมฮะ
เอาปิดท้ายเบรกนี้ไปที่ฉะเชิงเทราครับ 6:30ที่ผ่านมา
ตัวจอไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดนะครับปิดไปแล้วนะครับข้างหน้าจอ
ช้างป่าเกิดอาการ
ทุกครั้งที่สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ กล้องกะระยะหน้านะครับ ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าจอเข้าสู่ระบบหน้าจอปกตินะกดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ กลับไปเป็นกล้องหลังครับ แล้วก็ปิดนะครับ อีกครั้งนะครับ กดไปนะครับนี่ครับ กล้องหน้าทำงานเลยนะครับ กล้องหลังนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ตัวของ การทำงานนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ใส่จริงเลยนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังปั๊บนะครับภาพเป็นกล้องหลังนะครับ โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ P หรือว่าใส่เกียร์ D นะครับ เดินหน้านะครับนี่ฮะ ภาพจะเป็นกล้องหน้านะครับ ทันทีเลยนะครับ auto นะครับ 15 วินาทีนะครับ แล้วมันจะตัดเข้าสู่ระบบปกติเองนะครับผม นี่ไฟแสง LED มันจะสะท้อนนิดนึงนะฮะ ครับ ในตัวอยู่แล้วนะครับผมลูกค้าสนใจนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ในรถของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากะระยะนะครับเดี๋ยวเราซ้ำให้ดูอีกทีนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ กล้องหน้านะครับ สลับหน้าหลังได้เลยนะครับกับคู่ตัวรถนะครับ แล้วก็ตัว Ares CarPlay นะครับ สามารถเสียบได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ สนใจอุปกรณ์แบบนี้ 088นะครับ286 3189 นะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ